สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักกระเป๋าสุดน่ารัก ที่แม้แต่มือใหม่ก็ถักตามได้ไม่ยาก ใครที่อยากมีกระเป๋าแฮนด์เมดเก๋ๆเอาไว้ใช้เอง หรือมอบเป็นของขวัญที่ทำด้วยใจ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วมาเริ่มถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการถักฐานกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะ ขั้นแรกให้เราถักโซ่สามสิบแปดหลักค่ะ เมื่อเราถักโซ่ได้ สามสิบแปด หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นถักฐานกระเป๋าแถวที่หนึ่งกันค่ะ ให้เราทำการถักโซ่ หนึ่งหลักนะคะ หลังจากนั้นแทง X ไปที่โซ่หลักที่สองตรงนี้ค่ะ ให้นับ X ตรงนี้นะคะเป็นหลักแรกค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะ ลงไปที่โซ่ทุกหลักจนครบ สามสิบแปด หลักค่ะ ตรงนี้นับเป็นหลักที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็ สอง สาม สี่ ห้า ทำซ้ำขั้นตอนนี้นะคะไปเรื่อยๆ จนจบแถวค่ะ พอเราถักมาจนครบ สามสิบแปด หลักก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักแถวที่สองค่ะ โดยการพลิกกลับชิ้นงานนะคะ แล้วก็เริ่มต้นแถวที่สองด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ แทง X นะคะ ลงไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะ นับเป็นหลักที่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบ สามสิบแปด หลักค่ะ จบแถวที่สองจะได้ในลักษณะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะถักซ้ำขั้นตอนเดิมนะคะ ก็คือการพลิกกลับชิ้นงานนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นก็แทง X ไป สามสิบแปด หลักแบบนี้ค่ะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบ สิบสี่ แถวค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราถักจนครบ สิบสี่ แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถัก จนครบ สิบสี่ แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้ค่ะ สำหรับความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ ความสูงตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรนะคะ ซึ่งขนาดก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของแต่ละคนด้วยค่ะ พอเราถักมาจนถึง จุดนี้นะคะ ก็ให้เราทำการ ตัดปลายเชือกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะถักด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เรานับนะคะ ไปแถวที่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แถวตรงนี้คือแถวที่เจ็ดนะคะ เราจะแทงเข็มไปที่ แถวที่เจ็ดตรงนี้ค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการถักเลื่อนห่วงนะคะ นี่ค่ะ ในแถวที่แปดแบบนี้นะคะ หนึ่ง นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ ตรงนี้ให้เราใช้เข็มกลัด มาร์กจุดกลัดไว้นะคะ ในจุดที่เราถัก เริ่มต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะนับตรงนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มทำการถักเลื่อนห่วงนะคะ ทุกหลักค่ะของด้านนี้นะคะ จนครบ สามสิบแปด หลักค่ะ ตรงนี้จะเป็นหลักแรกนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราทำการถัก เลื่อนห่วงไปที่หลักแรกแบบนี้นะคะ สำหรับห่วงนี้นะคะ เราจะใช้เข็มกลัดมาร์กจุดกลัดไว้ค่ะ ถ้าเรา นับจากจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะกลัดเข็มกลัดนะคะ ในหลักที่เจ็ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการถักเลื่อนห่วงนะคะ ในหลักถัดไปค่ะ ของด้านนี้นะคะ จนครบ สามสิบแปด หลักค่ะ ตอนนี้เราถักเลื่อนห่วงมาจนครบ สามสิบแปด หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการใช้เข็มกลัดมาร์กจุดนะคะ กลัดไว้ ในหลักที่ สามสิบแปด ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้ด้านนี้ค่ะ เราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ จำนวนทั้งหมด สิบสอง หลักด้วยกันค่ะ โดยการที่เราจะเริ่มนี่นะคะ เลื่อนห่วงหลักแรกให้เราดูสังเกตตรงที่เป็นขีดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแทงห่วง เนี่ยค่ะ นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะคะ พอครบ สิบสอง หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเริ่มถักด้านนี้นะคะ ที่มี สามสิบแปด หลักนะคะ ให้เราถัก รูปห่วงไปที่หลักแรกของด้านนี้นะคะ นับเป็นหนึ่งนะคะ หลักนี้เราจะใช้เข็มกลัด กลัดไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ ในหลักถัดไปค่ะ จนจบแถวนะคะ ก็คือจะได้จำนวนทั้งหมด สามสิบแปด หลักนั่นเองค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ พอเราถักมาจนครบ สามสิบแปด หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการใช้เข็มกลัด มาร์กจุดกลัดไว้นะคะ ที่ หลักที่ สามสิบแปด ตรงนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงนะคะ ไปอีก หก หลักนะคะ นี่นะคะ ให้เราเริ่มจาก อันนี้จะเป็นขีดใช่ไหมคะ ให้เราเริ่มจากตรงที่เป็นร่องแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็หก ถ้าเรานับระหว่างที่อยู่ระหว่างเข็มกลัดตรงนี้นะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ ด้านนี้ สิบสอง หลัก ตรงนี้นับตั้งแต่เข็มกลัดนะคะ ก็จะได้ สามสิบแปด หลักค่ะ ด้านนี้ สิบสอง เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ส่วนด้านนี้เราจะนับจุดที่เป็นเข็มกลัดนะคะ ก็จะได้ สามสิบแปด หลักค่ะ จำนวนทั้งหมดที่เราจะนับได้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย หลักนั่นเองค่ะ สำหรับตัวกระเป๋านะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แทง X ไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะ นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ เราจะถัก X ไปจนครบหกหลักก่อนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ทีนี้พอมาถึงจุดที่เรากลัดเข็มกลัดนะคะ ตรงนี้ให้เราแทง X นะคะ ลงไปในหลักนี้สองครั้งค่ะ หนึ่ง แล้วก็ สอง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก X ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดที่เรากลัดเข็มกลัดอีกด้านหนึ่งตรงนี้ค่ะ เราก็จะถัก X ไปอีก สามสิบหก หลักนะคะ ก็จะไปบรรจบที่จุดที่เรากลัดเข็มกลัดไว้พอดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงจุดที่เรากลัดเข็มกลัดไว้แล้วนะคะ จุดที่เรากลัดเข็มกลัดตรงนี้เราจะแทง X ลงไปในหลักนี้สองครั้งค่ะ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ ส่วนด้านนี้เราก็จะถัก X นะคะ จำนวน สิบสอง หลักด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง จุดที่เรากลัดเข็มกลัดไว้นะคะ ให้เราแทง X ลงไป สองครั้งค่ะ หนึ่ง แล้วก็สอง แบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะถัก X ไปอีก สามสิบหก หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวมาดูตอนที่เราถักจนถึงจุดนี้กันค่ะ พอเราถักมาถึงจุดนี้ก็ให้เรา ถัก X นะคะ ลงไปในจุดที่เรากลัดเข็มกลัดตรงนี้ สองหลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลือ หก หลักสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการถักรวบห่วงไปที่ X หลักแรกแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันจบแถวนะคะ สำหรับตัวกระเป๋าแถวแรกนะคะ แถวที่หนึ่งตรงนี้ เราจะนับจำนวนหลักได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ หลักนะคะ จำนวนหลักตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ เพราะว่าจะมีผลสำหรับการถัก ในส่วนของลายปากกระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ก็คือให้เรานับจำนวนหลักให้ถูกต้องนะคะ พอเรานับจำนวนหลักได้ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ เราก็จะมาถักตัวกระเป๋านะคะ ด้วยลาย X เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่มีการเพิ่มหลักแล้วนะคะ วิธีการถักก็คือให้เราทำการพลิกกลับชิ้นงานนะคะ นี่ค่ะ ให้เราทำการพลิกกลับชิ้นงานแบบนี้ ถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะแทง X นะคะ ลงไปในหลักแรกนะคะ ทีนี้ตอนที่เราถักเพื่อเริ่มแถวกับจบแถวตรงนี้ค่ะ จะค่อนข้างดูยากนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะสำหรับใครที่อาจจะดูหลัก ไม่ค่อยเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราพลิกกลับมาด้านนี้ก่อน หลักที่เราจะเริ่มต้นแถวถัดไปเป็นหลักที่หนึ่งก็คือช่องนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หลักสุดท้ายก็คือหลักนี้นะคะ ทีนี้หลักสุดท้ายมันจะดูค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ ให้เราใช้เข็มกลัดมาร์กจุดนะคะ กลัดไว้เนี่ยค่ะ นี่นะคะ กลัดไว้ที่จุดนี้นะคะ อันนี้คือหลักสุดท้ายนะคะ ที่เราจะแทง X ลงไปในแถวถัดไป หลักแรกคือตรงนี้ค่ะ วิธีการนะคะ ให้เราเนี่ยค่ะ พลิกมานะคะ เห็นไหมคะว่าหลักแรกนะคะ มันคือหลักนี้นะคะ จะไม่ใช่หลักที่ใกล้กับห่วงตรงนี้นะคะ ให้เราแทง X หลักแรกเป็นหลักนี้นะคะ พอเราถักโซ่หนึ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ อย่าจำสับสนเป็นหลักนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ให้เราแทงหลักนี้เป็นหลักที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ X หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ เราจะถัก X ไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวนะคะ ก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสี่ หลักนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถัก X ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกหลักค่ะ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราถักจนจบแถวตรงนี้กันค่ะ พอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เรากลัดเข็มกลัดไว้ เราจะแทง X ลงไปอีกหนึ่งหลักตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการ เลื่อนห่วงนะคะ ไปที่ X หลักแรกแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันจบ แถวที่สองนะคะ พอเรา เลื่อนห่วงไปที่ X หลักแรกแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลักนี้ ให้เราใช้เข็มกลัดมาร์กจุดนะคะ กลัดไว้ เพื่อทำเครื่องหมายว่า แถวถัดไปนะคะ หลักนี้จะเป็นหลักที่เราถัก X เป็นหลักสุดท้ายนั่นเองค่ะ พอเราถักจนจบแถวที่สองก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือด้านนอกของกระเป๋านะคะ ด้านที่เป็นตะเข็บเราจะ ให้อยู่ด้านในนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ขั้นตอนในการถักแถวที่สาม จนถึงแถวที่ สี่สิบแปด นะคะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมกับแถวที่สองเลยนะคะ เดี๋ยวมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเรากลัดเข็มกลัดสำหรับการถัก X หลักสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการพลิกกลับชิ้นงานนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราถักโซ่หนึ่งหลัก แล้วก็แทง X นะคะ เราจะไม่แทงในห่วงแรกตรงนี้นะคะ เราจะแทงนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นหลักที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่เรากลัดเข็มกลัดนี้นะคะ จะเป็น X หลักสุดท้ายนะคะ ในแต่ละแถวเราจะต้องได้จำนวน X ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ หลักนะคะ เท่ากันทุกแถว จนครบ สี่สิบแปด แถวค่ะ นี่นะคะ วิธีการที่เราจะถักก็คือการถัก X นะคะ แบบพลิกกลับชิ้นงานนั่นเองค่ะ พอจะเริ่มแถวต่อไปเราก็ทำการพลิกกลับชิ้นงานแล้วก็ถักอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนถักตัวกระเป๋าครบ สี่สิบแปด แถวค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราถักจนครบ สี่สิบแปด แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถักตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ สำหรับความสูงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ลักษณะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นตะเข็บนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการถักช่องสำหรับใส่สายกระเป๋านะคะ แล้วก็ทำลายระบายกันค่ะ เดี๋ยวมาดูใน part ต่อไปกันค่ะ